เองละ สวัสดีครับ อยู่กับเกม Zombie The Studio ครับ ใครเคยเห็นคนนักเล่นเกม Roblox จน Robux เข้ามาในบัญชี นี่นะครับ คนเทพครับ เทพซาเลยครับ ดูแขนหุ่นยนต์อะไรเนี่ย เนี่ย ค่อยเอามาอวดทีหลัง ยี่ อืม เราต้องเทพซ่าที่สุด
เออ
เราต้องรอคนซีเว่น นี่ครับซีเว่นอีเลเว่นเป็นหนูแล้วกันซีเว่นเราเป็นซัมบี้ อ่ะ
แล้วเขาสู้กับไอ้บอสอยู่เหรอ
มีคนซื้อกับเบิร์ดอยู่ อย่าพูดคำหยาบค่ะคลิปนี้ห้ามพูดคำหยาบนะซีเว่น เองตายแล้วไง เองโดนคนฆ่า โทษฐานเป็นซัมบี้ที่แย่ที่สุดในโลก แล้วก็โง่มากเลย
ตัวอีกขึ้นมานะ
ยำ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 ทำไมเหรอ แบตหมดเหรอ
จะไปเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นก่อน
เออโอเค
สองนี้หมดแล้ว
ยำยำยำ
น้องเนี่ยหมดโคตรเร็ว น้องหมดเร็วกว่า
อืมโคตรแหลกเลย อืมอืมอืม แหลก อืม เห็นชัวร์ชัดเจนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดตีมันยัง ค้างเลยฮิปซ่าสุดๆ เอ๊ะขนาดตายยังค้างเลย ซีเว่นถ้าเองเห็นเขา มาด้วยนะ ตอนนี้เกมโคตรแหลกเลย เราจะไปหาตัวไหนดีเหรอ เราจะเป็นตัวไหน ซีเว่น Siren Head ไม่รู้อ่ะ ก็เข้าตรงนี้โอ้ ซีเว่น เข้าดูสิปลอดภัย
เข้าไหน นี่เหรอ
ใช่ เข้าเลย ใช่ เอ็งก็ตายเลย
เออ
อู้เลย ลองอู้
ไปเรียนเฮนเลยเหรอเนี่ย
โอเคซีเว่นเดินตามมา เราจะไปหา Cartoon Cat ซีเว่น เจ้าเข้าไปก่อนเลย
อันไหน อันนี้เหรอ
ไม่ อันที่สอง แมวดำอ่ะ เออ นั่นแหละ แมวดำนั่นแหละ ปลอดภัยใช่ไหม โอเค ปลอดภัย เดี๋ยวนะทำไม Cartoon Cat มันเหมือนกับ ซีเว่น อ้ออ้อ Cartoon Cat บ้าอะไรคอยาวขนาดนั้น การ์ตูนอีราฟ เดี๋ยวอีราฟภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะ monkey monkey นั่นลิงการ์ตูนลิงเว้ยโอ้อู้เกือบตาย เลือดเลือดเลือด oh my god oh my god อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นการให้กำลังใจ โอ้โหเสียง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  เราต้องอยู่ไกลจากมันนะเพราะมีเสียงอาติดลิขสิทธิ์อย่างเรือน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาฆ่า Siren Head เลย โอ้ my god การ์ตูนแมว การ์ตูน cat
มันตามอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ตายผลมั่งเลยเหรอ
เฮ้ยมันตีแล้ว เฮ้ยซีเว่นเขายืนบนหัวมันได้ด้วย โอ้ซีเว่น Siren Head มา ซีเว่นเห็นตัวอะไรยาวๆใหญ่ๆได้ไหมถ้าไปเข้าใกล้มัน
อ่า
ซีเว่นให้ Siren Head กับ Cartoon Cat มันตีกัน ซีเว่นมันตีกันแล้วมันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว เดี๋ยวแล้วไอ้ที่มันนอนอยู่ ไอ้ที่มันนอนกองอยู่นั่นคืออะไร มันตีกันแล้ว มันมันกระโดดสวบมันกระโดดเล่นกันเหรอมันจะตีกันน่ะ โดดเล่นกัน
เออเดี๋ยวก่อน จะสู้กันอย่างนี้
สู้กันเลยกระโดดเล่นกัน เย่ เย่ โอ้อู้ อู้กระโดดเล่นกันกัน อีสนุกจังเลยอู้เจ๊แขกสุดยอด อี เอออีเฮ้ยเฮ้ย Siren Head ตายซีเว่นหนีเร็ว Siren Head ตาย เอ้ย คอยาวน่ารังเกียจมากเลยเพื่อน หัดแปรงฟันมั่งนะ เออ
ใช
ฮะ
่
ไม่ใช่ ซีเว่นเองลองให้เองลองให้ Cartoon Cat ฆ่าสิสบายมากเลย ความเฉาความเฉาเดี๋ยวซีเว่นมันมีห้องแปลงร่างได้ด้วยเหรอ อู้สุดยอด ซีเว่นมานี่
ทำไมเกมนี้มันไม่มีปืนเลยล่ะ มีปืนก็ดี
ซีเว่นมานี่มานี่มานี่เอ็งเกิดใหม่เรื่อง
เกิดแล้ว
ตามเขามาเขารู้แล้วว่าทำไมมันมี Siren Head ตรงนั้น ซีเว่นมันมีห้องแปลงร่างด้วย เฮ้ยซีเว่นเขาจะเป็นม้า ซีเว่นเขาเป็นม้าคอยาวดูสิ
เอ๊ะเห็นอยู่ ให้จะเอา
ซีเว่นเอ็งเอ็งขี่นะเอ็งขี่เขานะ ขี่สิ
ให้คิดได้ไหม
ข้าคือม้าอันสี ข้าคือม้าอันสวยงามซีเว่นเราจะไปประลองกับมัน
ให้จะเอา Siren Head ตัวใหญ่
ออกได้ไหม
ออกได้
อันตอนนี้ลองฮอต ซีเว่นเราจะไปหา หนอนสะฮานกัน ซีเว่นเขามาแล้วหนอนสะฮาน
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ เฮ้ยซีเว่นเขาเห็นเองละ ไหนล่ะน้องสาหานไม่เห็นเลย เห็นแต่กิ้งกือตรงไหนไม่รู้ เอ้ยเจอแล้วไง มันนอนอัปเดตอยู่ตรงนั้น นอนอัปเดตว่าอะไรนี่มันหิมืด โอ้ย
เอ๊ะตัวใหญ่นี่มันต่อสู้ยังไงอ่ะกดอะไร
มันต่อสู้ไม่ได้มาให้แปลร่างธรรมดา อยากอยู่หน้าจริงๆของโอ้ปากปิดนี่นะ ฟันเหลืองเลยนะเพื่อน ดูดีๆนะ ฟันมันจะเป็นขวดน้ำ เอาหัวชน อ้าวโอ้ตีโอ้ตีแรงกว่า Cartoon Cat อีกตีสองทีตายเลย อ้อเอาหัวเข้าไปใส่หัว อ้อซีเวนเอ็งลองให้มันเอ็งลองโดนมันฆ่าสิสบายมากเลยนะ โอ้โห โอ้แรงโคตรเยอะแรงโคตรเยอะ พอเราคือเฮฟวี่กับโซเจอร์นักปราบสัมภเวสี
แล้วตาย
ซีเว่นเขาเป็น Cartoon Cat อี Cartoon Cat คอยาวอีรับ
เอ้ย
การ์ตูนอีรับเห็นเขาไหมเขาจะกินตับเอง ซีเว่นเองไม่ต้องแปลร่างกบตามมา เราจะไปหา ตัวอะไรเนี่ย อ๋อใส่ เออเข้าได้แล้วเมื่อกี้
ช่วยด้วย
เออซิว่าเขาเข้าเดี๋ยวแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ตัวอะไรยาวๆแข็งๆกันกระโดดเดี๋ยวคนละเรื่อง
ไปเลยค่ะ
ว้า ว้าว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 ซีเว่นช่วยด้วย มันมาพร้อมกับเพลงติดลิขสิทธิ์ ไปไล่ซีเว่นดิ ไปไล่ซีเว่นบ้างอย่ามัวแต่ไล่ไฟ ก็ได้ในซ้ำอย่างชั่วโมงตอนนั้น การ์ตูนแคทสู้กับ โอ้กระเด้งที่เลย กัดทำมัน วิชาดง ดิจิจัน โอ้โหเด้งเลย มันเหยียบซ้ำ โอเคซีเว่นมันอยู่นิ่งๆแล้วเองไปหามัน เดี๋ยวนี้ไม่งั้นเองโดนการ์ตูนแคทฆ่าตาย
น่าจะอยู่ข้างหลังมัน
มันมาห้องกับเพลงติดแล้วก็เสร็จ เข้าไปหามัน มัน
ไอ้เธอ
มันไล่แล้วการ์ตูนคัทสู้กับมัน โอ้โอ้การ์ตูนคัทกระเด็นเลย การ์ตูนคัทกระเด็นนี่มานี่ ต่อสู้ชอก อย่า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  การ์ตูนคัทกระเด็นอ้อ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 การ์ตูนคัทตรงนี้อ้อก็เป็นปลาหมึก